อันนี้เรามายิงเพลี้ยไฟนะคะ ก็จะมีสองตัวยานี้ที่เกษตรเขาจัดให้ หน้านี้นะคะที่ยายให้มายิงเพลี้ยไฟนะคะ หน้าฝั่งนี้ มันจะกระโดดมาหานาเราไหม นาเราอยู่ฝั่งนี้ ติดกันเลย อันนี้นาอีกที่หนึ่งที่ตะแบกนะคะ อันตรงแดงๆข้างในตรงนั้นนะคะ ที่ยายแกบอก ที่มันเป็นเยอะ แล้วน่าจะมีทั่วนานี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างใน อย่าเพิ่งยิงนะ กลัว เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน ข้าวสวยมากเลย ข้าวยายอ่ะ แต่ไม่น่าเป็นโรคเลย
ตรงนี้ยายหว่านปุ๋ยแล้วนะคะ น่าจะได้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้ว
โอ๊ย ข้าวยายสวยมาก นี่นะคะ เป็นทั้งแถบเลย ยายแกบอกแกทนไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ยิงกลัวมันตายหมด มันเป็นแค่ปลายๆแดงๆนะคะ มองเห็นไหม เหมือนจะมองไม่เห็นว่ามันเป็นยังไง อ๋อ อันนี้ชัดชัดชัด มันเป็นแค่ปลายแดงๆ อันนี้เยอะหน่อย อ๋อ ปลายแดงๆทั้งแถบเลยนานี้ ตรงใต้ต้นไม้ตรงนู้น
ยาย
ตัวยาถ่ายแล้ว อันนี้ให้เห็นหน้าคนไหม
ให้เห็นก็ได้นะ
โอเค อันนี้ใส่ผสมยังไง หืม
อืมหา
นั่นอะไร อันนี้อะไร
สงสัย
อ๋อกระปุกผสม ยิงแบบไม่ให้มันกระโดดมานาเราอ่ะ
ใช่
<laughs> ยิงแบบไหน ยิงแบบไหนอะ อยู่ใกล้กันเกิน หนึ่งซอง ผสมหนึ่งถังเหรอ
เนี่ยสองช้อนเนี่ยหนึ่งถังเนี่ย
สองช้อน อ๋อ สองช้อนหนึ่งถัง เอาแล้ว แล้วที่เป็นขวดๆนั่นคืออะไร
ฮะ
ไอ้ที่เป็นขวดๆนี่คืออะไรเนี่ย กลมๆอ่ะ
อ่านสิยาอะไรปะ
อ๋อ แล้วก็ให้มาพร้อมกัน ไม่ได้ใช้ด้วยกันเหรอ
ใช้ด้วยกันเนี่ย ฝาหนึ่ง
ผสมกัน
อืม
โอ้โอ้ร่วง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  ฝาหนึ่งผสมกับ ไอตัวซองเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้หนอ มีแต่ค่าใช้จ่าย อย่าให้มันกระโดดมาหาเรานะ โอ้ยาย
ไม่ตายก็ห่อเลย เข้าไป เข้าไปก่อน
เออไม่ดูใกล้หรอกกลัว ทำไปเถอะ แล้วมันถ้ามันถ้ามันไม่ยิงแล้วมันจะกินหมดเลยไหม ถ้าไม่ยิงแล้วมันจะกินหมดนั่นเลยไหม ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ ทำตามคำสั่ง
ทำตามคำสั่ง <laughs> อันนี้ทำตามคำสั่งค่ะ
จับใบอันนี้ก็เรียกจับใบ
จับใบ
อืม
ทำไมให้มันติดอยู่ในใบนั้นก่อน
อืมฝนตก
กลัวฝนตก
อืม
ถ้ามันไม่ใส่จับใบมันก็หล่นไปตรงพื้นอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่นะ
อ๋อน่าจะใช่เนาะ เออเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเราต้องไปถามเกษตร แต่เราถามมาแล้วได้ยาตัวนี้มา
โดนหมอหลอกแล้ว
รุ่นหมอหลอกเปล่า <laughs> แค่นี้เหรอเสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วนะ
แล้วเออ
ไปแล้วนะ
เออ
โอเคเดี๋ยวถ่ายตอนยิงให้นิดนึง เราจะหนีไปอยู่นู่นแล้วนะพ่อ เราจะไปอยู่นู่นแล้วนะ
เออ เดี๋ยวก็ไปดูนา